สวัสดีค่ะ ช่อง Rammy DIY ค่ะ วันนี้แม่แรมจะพาทำกระทงใบตองแบบง่ายค่ะ ติดตามชมได้เลยค่ะ วัสดุมีดังนี้ค่ะ ใบตองที่มีความกว้าง ห้า เซนติเมตร ความยาว สิบสี่ เซนติเมตร ต้นกล้วยตัดเป็นแว่น หนึ่ง ชิ้น ความสูง สอง เซนติเมตร แม็กเย็บ กรรไกร ดอกไม้ค่ะ วิธีทำเราจะพับใบตองแบบกลีบเล็บคุด แล้วใส่ดอกไม้ด้านในแบบนี้นะคะ วิธีทำก็ทำไม่ยากค่ะ อันดับแรกนะคะ ให้เราเตรียมใบตองที่มีความกว้างขนาด ห้า เซนติเมตร ความยาว สิบสี่ เซนติเมตรค่ะ พลิกใบตองขึ้นค่ะ แล้วให้เราจับใบตองกรีดลงมานะคะ พับลงมา สี่สิบห้า องศา แล้วพับลงมานะคะ ให้เป็นมุมฉากพอดีค่ะ ฝั่งซ้ายมือนะคะ ก็พับลงมาค่ะ แล้วพับลงมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ เราจะได้สามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ แล้วรีดให้เรียบค่ะ แล้วให้เราหยิบขึ้นมาค่ะ แล้วพับจากฝั่งขวามือมาค่ะ ฝั่งซ้ายมือก็พับเข้ามานะคะ ใช้นิ้วโป้งดันไว้ค่ะ จัดให้สวยงามค่ะ แล้วเราก็ใช้กรรไกรตัดส่วนที่เกินออกค่ะ จัดให้สวยงามอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วเราก็นำดอกพุดมาวางตรงกลางค่ะ ปักลงไปตรงกลางค่ะ ให้พอดีกันนะคะ กับช่องตรงกลางค่ะ เสร็จแล้วให้เราใช้แม็กเย็บเย็บไว้ค่ะ แบบนี้นะคะ ขั้นตอนง่ายๆเองค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะนำใบตองที่ตัดเป็นวงกลม มาปักลงตรงกลางค่ะ โดยใช้เข็มหมุดหรือว่าเข็มกลัดหรือว่าจะเป็นไม้กลัดกลัดไว้ก็ได้นะคะ แล้วเราก็จะนำใบตองมาจัดวางเป็นวงกลมนะคะ ใบตองที่เราทำเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ใช้ตะปูเข็มหรือว่าจะเป็นไม้กลัดก็ได้นะคะ มาปักไว้ยึดไว้ค่ะ เราจะทำแบบนี้นะคะ จนล้อมรอบเป็นวงกลมค่ะ ระยะห่างของกลีบกระทงนะคะ เราก็จะปักให้ชิดกันค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เราก็จะทำกลีบกระทงเป็นชั้นที่สองค่ะ โดยเราจะนำไปวางสับหว่างกับกลีบกระทงชั้นแรกค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เราก็จะนำธูปและเทียนมาปักตรงกลางค่ะ เมื่อปักเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไป เราก็จะนำดอกไม้มาปักล้อมรอบเป็นวงกลมให้สวยงามค่ะ เสร็จแล้วค่ะ วิธีทำกระทงใบตองแบบง่ายค่ะ กระทงใบตองแบบเล็บคุดสองชั้นค่ะ แล้วมีดอกไม้ประดับตรงกลางค่ะ เป็นขั้นตอนที่ทำง่ายๆค่ะ ไม่ยุ่งยากค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ แม่แรมขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปของแม่แรมมาตลอดค่ะ และขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการทำกระทงสวยๆค่ะ สวัสดีค่ะ